ครับพี่ครับอ่าตัวนี้จะเป็นในส่วนของตัว สี่ ประตู Athlete โฟร์ Wheel นะไอ้เนาะตัวนี้นะครับ
ครับผม
ในส่วนของลักษณะการใช้งานนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของเกียร์ออโต้หก speed นะครับเนาะตัวนี้นะครับ ข้อดีของหน้าจอเนี้ยมีกล้องรอบคันให้ก็คือ สามร้อยหกสิบ องศานะครับเนาะ
อ๋อ
จะเปลี่ยนในส่วนของนี้เป็นกล้องหน้า เป็นกล้องถอยหลังนะครับ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับ จะเป็นในส่วนของอ่ามุมกล้องด้านซ้ายมือนะครับ
ด้านข้าง
ในส่วนของรถคันนี้นะครับ ราคาที่หนึ่งล้านหนึ่งแสนห้าหมื่นหกพันบาทบัตรรวมสีขาวนะครับเนาะ
ครับ
ในส่วนตัวนี้จะเป็นในส่วนของกระจกตัดแสงเวลากลางคืนนะครับ ตัวนี้ที่ผมขออนุญาตนำพาลูกค้าไปทดลองขับนะครับผม ข้อดีของกล้องนี่เวลาเข้าเกียร์ถอยก็จะออกหน้าจอเลยใช่ครับพี่ใช่ครับ
อ๋อมีเลนให้ตัวเอง
ตัวเนี้ยตัวนี้ส่วนของเป็นเครื่อง สองพันสี่ เนาะไอ้เนาะตัวนี้เนาะหนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด แรงม้านะครับเกียร์ออโต้หก speed นะครับ มี paddle shift ให้เล่น ก็คือเปลี่ยนเกียร์ที่คันพวงมาลัยนะครับตัวนี้เนาะแต่ตัวเนี้ยเขาจะไปในโหมดในส่วนของโหมด
น้องกระเจี๊ยบ
สอง เอช นะครับ เดี๋ยวเราไปทางขวาน่าจะโล่งกว่านะ สายรถนะ
ไปขวาแล้วก็เดี๋ยวกลับยูเทิร์นผ่านโรงเรียนก็ได้
ใช่ใช่ ครับ
ตัวนี้แอร์แยกก่อน
ใช่ครับเป็นแอร์แยกอุณหภูมิซ้ายขวาครับตัวนี้นะครับเหมือนปาเจโร่เลยก็คือย่อปาเจโร่ลงมาอยู่ในส่วนของไททันตัวท็อปนะครับตัวนี้ครับ
อ๋อ
จะต่างกับปาเจปาเจโร่ก็คือรูปลักษณ์เนาะไอ้เนาะครับในส่วนแล้วก็ในส่วนของ Adaptive Cruise Control ตัวนี้ก็มีในส่วนของการล็อกความเร็วฮื้อแต่ว่าบ่ได้ในส่วนของการช่วยเบรกหรือการระยะฮื้อนะครับตัวนี้นะครับ แอร์ก็เป็นในส่วนของ แอร์ cool หรือว่าแล้วก็มีแอร์ฮีเตอร์ฮื้อตัวนี้ขับต่ำสุด สิบแปด องศา แล้วก็ร้อนสุดอยู่ที่ สามสิบสอง องศานะครับ เบาะไฟฟ้ากับฟังผมมันจะปรับได้หกทิศทางนะครับเนาะฟังไอจะเป็น manual อยู่นะครับตัวนี้เนาะขออนุญาตไอ้คาดเบี้ยวครับมันจะดังตลอดเลยพี่
อ๋อดังคนโดยสารก็ดังแหละ
ใช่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 ครับ มันเป็นความปลอดภัยเนาะไอ้เนาะตัวนี้ในส่วนของนี้ก็ได้ในส่วนของ แอร์แบ็กนะครับตัวนี้ เจ็ดลูกครับหกจุดก็คือหนึ่งสอง
หกจุด
อ่าเจ็ดลูกครับพี่มันมีตะข้างพี่ตัวแห่ง
โอ้เบาะ
ครับ ข้าง L เนี่ยครับมันจะมีทั้งสองฝั่งซ้ายขวาเลยครับ
อืม เบาะกระชับดีเนาะ
ใช่ครับ ข้อดีของมิตซูเฮาที่เด่นก็ค่ายอื่นก็คือในส่วนของ Super Lexi โฟร์ Wheel Drive ทู นะครับตัวนี้เนาะ
เยี่ยมไปกับนั้นนะ
<laughs> อาจจะระแวงรถ <laughs> หรือว่าเนาะ ในส่วนของความปลอดภัยตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของระบบเบรก เอ บี เอส นะครับ อี บี ดี บี เอ มีเสริมแรงเบรกนี่เนาะมีระบบการลื่นไถลมีระบบการเตือนการชนด้านหน้าตรงนี่นะครับ
อันนี้คืออย่างโซน่า
อ่าตัวนี้ครับปิดการแจ้งเสียงเตือนครับปิดแล้วครับในรถครับตัวนี้ปิดได้ตัวนี้นะ
แจ้งเตือนตัวใดแจ้งเตือนตัว
ใช่มูเบลมูอย่างนี้ครับไอ้ครับได้ครับผม
อ๋อ
ในโซนตัวนี้ก็เป็น blind spot ไอ้เนาะตัวนี้นะครับ
อืม
จะทำงานอยู่ที่ว่าเขากดเปิดกดปิดนะครับ เวลารถที่มาในโซนของด้านหลังครับ ในโซนขององศาประมาณ สามสิบ องศาเนาะถ้าเขาเปิดไฟเลี้ยวหรือว่าเขาสังเกตดีนะครับ
อืม อ่าค่อย
มันจะบอกว่ามีไฟโชว์ใช่ครับ
อันแต่มันมีมันมีเปิดปิดได้ตัว
ใช่ครับ ในโซนตัวนี้ก็จะเป็นในโซนของระบบ Diff Lock นะครับเนาะตัวนี้นะครับ
อืม
เอาไว้ในโซนของแจ้งนะในโซนของระบบ four wheel นะครับตัวนี้ ถ้าเป็นอ่ายี่ห้อต่างๆ ก็จะมีอยู่ สาม โหมดในการใช้งาน แต่เขามี สี่ โหมดก็คือ สอง เอช สี่ เอช ซี เอช แอล ซี แล้วก็ ซี แอล ซี นะครับตัวนี้นะครับ ในส่วนของการเล่นเกียร์ก็เล่นได้ สอง ระบบตรงที่คันเกียร์แล้วก็ที่ผมแนะนำเป็นเกียร์
เป็นชิป
paddle shift นะครับเนาะไฟหน้าก็เป็นไฟหน้าออโต้ตั้งได้สมมติว่าถ้ามันมืดลงกว่าเนี้ย เดี๋ยวไฟก็จะเปิดเองนะครับ ปัดน้ำฝนก็ตั้งเป็นออโต้ได้ครับตัวนี้ครับผม
ตัวนี้มีกล้องหน้ามาให้เรียบร้อยก่อน
อ่าตัวนี้เป็นเซ็นเซอร์จับน้ำฝนครับพี่ครับกล้องหน้าเขาจะแถมให้ในส่วนของของแถมออกรถครับ
อ๋อ โอเค
ครับพี่ มันง่ายคือลูกค้าสะดวกสบายนะครับในการใช้งานเนาะตัวนี้ครับ ดูเป็นแผนที่ก็ได้นะครับเนาะหน้าจอตัวใหม่ตัวนี้นะครับ ปรับสูงต่ำด้านข้างได้นะครับ <laughs> ครับ
เจ๋ง อ๋อไฟมันปรับสูงต่ำได้ตัวนี้
ได้ครับไอ้ครับ ตัวนี้ครับ แล้วก็ตัวนี้ครับก็มีในส่วนของไฟหน้าออโต้ ความหมายก็คือว่าถ้ามีรถสวนมาข้างหน้ารถจะล็อกไฟเองเนาะถ้าไม่มีรถก็จะดีไฟตั้งคือเป็นออโต้ก็คือไฟสูงไว้ครับ ตัวนี้ครับ ตัวนี้ถ้าเป็นเทคโนโลยีของไททันของนี่ก็ มีเมื่อกี้ตัวละที่ว่าจะมีเสริมเข้ามานะครับ ในส่วนของโมเดลตัวนี้ครับ
กว้างดี
ครับ ตัวนี้ก็เป็นสีไฮไลท์เนาะสีส้มหลังคาดำ
อืม
ครับเบาะข้างในก็เป็นธีมสีส้มตัดดำครับตรงนี้ครับ
ขอสัมภาษณ์นิดนึงคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ชื่อนิวัฒน์ครับ
คุณพี่นิวัฒน์เมื่อกี้ทดลองรุ่นนี้ไปความรู้สึกเป็นยังไงบ้างเอ่ย
ก็ตัวนี้สะดวกสบายดีมุมมองที่กว้าง แล้วก็ภายในก็โปร่ง
การขับขี่ของเขาเป็นยังไงบ้างคะเวลาเข้าโค้งเวลาลงหลุมเวลาแบบขึ้นเนินอย่างนี้พี่มีความรู้สึกไงบ้างเอ่ย
ตัวนี้ก็นิ่มนวลนะครับ แต่ว่ามันก็จะเป็น แบบคล้ายๆของกระบะเนาะอาการจะมีอาการกระด้างนิดๆแต่ว่าโดยรวมแล้วนิ่ม
โอเค โดยรวมแล้วช่วงล่างนิ่มนะคะ เวลาแบบเข้าโค้ง หรือว่าแบบอ่าเวลาขึ้นเนินนะคะ ลงหลุมก็จะอ่าต้องบอกว่าช่วงล่างนิ่ม สมรรถนะดีเยี่ยมเลย และรุ่นนี้ที่สำคัญประหยัดน้ำมันด้วยมาก เดี๋ยวเราขออนุญาตแจกเสื้อให้เลยขอ ขอเสื้อเข้ากล้องหน่อย นี่นะคะอ่ะขอถ่ายรูปหน่อยมาสุดหล่อสุดหล่อเข้ากล้องกับพี่หน่อยมาเร็ว <laughs> นะคะอ่ะขออนุญาตถ่ายรูปด้วยสักนิดนึง